มันติดหยัง ติดกระสอบ
ติดแมงดิ
เอาหัวสุด
เอาหางสุบเลยบ้าง
เอาค่อยๆ ออกไปเออ จังซั่นล่ะ ปลาใหญ่อยู่ตัวนี้
เกือบ 7 โลครับ
ติดหยังเกาะ
ติดเบ็ด
ติดเบ็ดเลยบ่ตัวนี้ บางหันก็มีคนกุกเสียนโทรมาเด้อ่อน
ผู้ใดครับ
บ่ฮู้ว่าสามตัวพุ่น
ปลาเคิงคือกันบ่
แม่นๆ ตัวละ 4-5 กิโลพุ่นเด้
มือออก
ปลาเอาขึ้นซั่งมันกันนะ ส่ำกันบ่ แต่ซั่งเฮา
เออ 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 กัดมือกู เออ เออ เออ
เอาจับดีๆ
8 บ่
บ่ถึง 7 โล 6
เอา เอา นั่นละ
6 โล 6 โล 6 โล 7 เอา ช่างออด ปลา โอ้ งามงามครับพี่น้องครับ มาจากบ้านกุดเกษียณ ปลาคังใหญ่ ถึงมาส่งครับ